พริกมาแบบนี้ อู้
ที่ ราดเลย
ราดลงไปเลย
เฮียก็ฟันนี่
เอา สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ก็ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์กับเพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้มากับน้องสาวคนสวยค่ะน้องออน
จ้า
เนี่ย
<laughs>
น้องต่ำน้องสาวต่ำมีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เบียร์สิพาพี่พาน้องมากิน เห็นแบบนี้ไม่ได้พามากินยำมะม่วงนะคะทุกคน จะพามากินยำปลาดุกฟูค่ะ นี่ เราสั่งออนไลน์มาจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แพ็กเกจแบบนี้เลย
แพ็กเกจสวยมากเลยเนาะ
แมนเฮ็ดที่ดีเลย
อืม
อันนี้เป็นยำปลาดุกฟูร้านโปรดของเบียร์นะคะทุกคน
จะมีอะไรบ้าง
คือแม่ชอบกินนะ ก็จะสั่งมาเก็บไว้ในตู้เย็น นี่ปลาดุกฟูเป็นสีแพ็คมาแบบนี้เลยพี่น้อง แล้วก็เป็นแบบนี้ รู้สึกว่าจะเป็นอ่า
เนื้อปลาดุกเนาะกิน
อ่า อันนี้จะเป็น อู้ ทุกคน
เนื้อล้วนๆเลยค่ะ
อันนี้คือหนึ่งกล่องนะคะทุกคน
เนื้อเยอะมาก
หลายแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
แมน
หลายแห้ง แล้วก็ทีเด็ดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาล น่าจะเป็นน้ำยำนะคะ ทำจากน้ำตาลโตนด อืม
น้ำตาลโตนดแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำจากน้ำตาลโตนด แมนเทราดไปเลยค่ะ
เทราดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ว้าว้เยิ้มๆแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ
น้ำยำ
คืออันนั้นเนาะมันคือพวกน้ำน้ำผึ้งไหม
แมน อันนี้น้ำยำ เห็นสีแบบนี้คือเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็เพิ่นสีไหทั่วมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทั่วกรอบหัวไหมเนาะค่ะ
แล้วก็หวานใช่เลยค่ะ
แมนค่ะ วางใส่เลย แล้วก็จะมีให้พริกมาแบบนี้ อู้
ที่ราดเลย
ราดลงไปเลย
เฮียก็ฟันนี่
เอา เฮียเรื่องกับว่าเป็นยังค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาแสบๆน้ำเบียร์น้ำน้องอ่อนค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาดุก
เอามันจัดเลย
ปลาดุกอันบ่ผสมแป้งดิอ่อน ลองกินเบิ่งเอานี่
มันเป็นปลาดุกเนื้อมันเลยเนาะ
แม่มันสิกรอบเลย อันนี้แช่เย็นไว้นี่ประประมาณอาทิตย์หนึ่งละ
อืม
อืม
อร่อยไหม
กรอบ
อืมเป็นตากินแท้
อืม
อืมกรอบมากทุกคน
แซ่บเนาะ
กรอบเนาะอืมกรอบก็
อันนี้บ่ได้ติดไมค์เด้อพี่น้องเด้อ
มันเริ่มได้ยิน
ใส่โทรศัพท์ อืม เอา เอาเลยเด้ออ่อน
จัดเลยพี่เบียร์
กินกับบักม่วงค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ
มักเป็นกับแกล้มก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
นี่ เนี่ยค่ะ
มันส่งคืออยู่เลยกับแกมเนาะ
อืม อืม
หืมกรอบมาก
มัก เอ้ยมักกินเด้เพราะว่า
เข้ากันดีเนาะ
อืม
กับบักม่วง
กลมกล่อม กับร้านอาหารรสชาติบ่แพ้กันเลยเด้อ่อนแม่นบ่อืม
แม่นบ่
เพราะว่า น้ำยำเขาจะมีความเข้มข้นสามรสนะคะทุกคน
เนาะ
จะเป็นรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็นัวอืม
เปรี้ยวหวาน
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
คำโตๆเลยพี่น้องจ๋า
จัดเลย อืม
กรอบเนาะเห็นบ่อั่นมันได้ยินฮอดพี่เด้
เนาะ
เสียงกรอบ
อืม <laughs>
เสียงเคี้ยว ดูพี่น้อง คำใหญ่ๆค่ะ
เก็บได้นานหนึ่ง ประมาณหนึ่งเดือน อืมเก็บได้โดนเดือนหนึ่ง
อืม มันกรอบ
มา เบียร์สั่งมา หนึ่งเซต จะมีสามกล่องนะคะ อืม จะเป็นกล่องแบบนี้ จะเป็นกล่องแบบนี้มาให้ จะมีมะม่วงให้ มีหอมแดงให้ มีพริกสดมาให้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีถั่วดินที่เขาคั่ว แล้วก็ อ่า บักพริกบอกอืม
แม่นบักพริก
แล้วก็ปลาดุกฟูแม่นพร้อมทานเลย
พร้อมทานเลยจ้ะ
ในเซต
แซ่บของเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง
เขาแพงเนี่ยสองร้อยเศร้า
โอ้มันก็เป็นตาซื้อเออแม่นค่ะขนาดกล่องหนึ่งมันยังได้หลายปานนี้พี่น้องจ๋า
ได้สามกล่อง อืม
แล้วสามกล่องเลยเว้ย กินถ้ามันกินเพื่อกินได้เป็นเดือน
อืมอี ค่อยๆเอาออกมากินอ่ะ
มันเยอะมาก
หลายแห่ง อันนี้คือหนึ่งกล่องนะคะทุกคน เดี๋ยวจานใหญ่ๆแบบนี้เลย อืม
แซ่บเนาะ
อืม
โซ่ว่าพี่เบียร์อ่อนบ่เคยกินเลย บ่เคยกินเทื่อ
<laughs> เดี๋ยวบอกว่า
จริง
อ่อนมากินยำปลาดุกฟูเลยมันเป็นแนวอะไรบีเบียวะ
ครั้งแรก อืม ครั้งแรกเลย
อ่อนไม่เคยกิน ก็เลยส่วนน้องส่วนน้อง ส่วนน้องอืมส่วนน้องกิน
ร่วมน้อง
<laughs> หนึ่งพันแล้วพี่น้องเอ้ย อร่อย
อร่อยมากเนาะ กรอบด้วย
อืม อืม ชอบ
กรอบมาก
กลมกล่อม
แม่นค่ะ
ริบบิ้นไม่นั่งกินบักม่วงเฮาเบิดไปเกือบครึ่งจาน
เกือบหมด
หวานมากค่ะพี่น้อง อืม
คำโตๆเลยค่ะ
อร่อย อืม
หืม
กัดพริกเงี้ย
เนี่ยฮะ
ป้า อืม
คือว่าเนื้อปลาดุกเพิ่นก็ได้หลายเด้อพี่เบียร์เนาะ
หลายเด้ถุงหนึ่งหลายนะ
หลาย นึกว่ามันหลายอยู่
ใส่บักพริกแบบนี้เลยพี่น้องจ้าพริกสดหั่น
แล้ว แม่นใส่พริกสดเข้าไปค่ะแล้วก็หอมแดง
อืม
เอ้ยสุดยอดแซ่บพี่น้องจ๋าเข้ากันค่ะ
อื ม อืม กินเลย เหมือนราคาเหมือนไปกินที่ร้านอาหาร จานละ
ราคาหลักร้อยเนาะ
อืม ใช่ ไปกินร้านอาหาร จานหนึ่งน่าจะประมาณสองร้อยได้ไหม
ใช่อยู่นะมันถึงอยู่เลยใช่
ใช่ไหม เพราะว่าจำไม่ได้แล้วประมาณเท่าไหร่ น่าจะประมาณสองร้อยเพราะปลาดุกฟูเขาทำยากอยู่นะทุกคน กว่าสิเอามาต้ม
แมน
เอามาฟัก เอามาสับ
ก็แมนก็สิได้เป็นเนื้อแบบนี้
เนาะ แมนแล้วก็เอามาทอด จนกระสิฟูค่ะพี่น้องคะ ออนไลน์ง่ายสะดวกกว่า
รอรับหน้าบ้านมีเก็บปลายทางด้วยไหมคะ
อืม มือค่ะ
อืมสะดวก
สามกล่อง อืม
เขาว่าแบบนี้
สามกล่อง สองร้อยยี่สิบบาท ค่าส่ง ถ้าสมมติว่าโอนเงินเนี่ย แบบโอนนะ ห้าสิบบาท ก็เป็น
อ๋อ
สองร้อยเจ็ดสิบอืมแต่ถ้าเก็บไปทางสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ
สองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมอืม
รวมส่งนะคะสามกล่อง
มันก็พอซื้อกินเลยจ้ะพี่น้องมันได้หลาย
อืม มันได้หลายโอ้ยบุญนะกินไปบักหลายหนึ่งเนาะออนเนาะ
มันได้หลาย พุ่นน่ะกินบักหลายนี่นี่ขนาดกินสองคนก็ยังพอได้แป้วอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าอืม
ยายนวลมักคือหยังเนี่ยยำปลาดุกฟูรอบการสั่งมาหกกล่อง เออ
อืม
สองเซตหกกล่อง กินเพิ่นเอาออกมาทยอยกินเอาอันนะ
มัน
อืม
มันก็ได้โดนเนาะแต่ว่าที่แต่ว่าที่ที่แน่ๆนี่คือมันมีแต่เนื้อปลาดุกเด้นี่มันบ่มีแป้งมันดีตรงนี้ค่ะ
มัน ไม่มีแป้งเนี่ยเนื้อปลาเนี่ย ทุกคนไม่มีแป้งนะคะ
เป็นเนื้อปลาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ถ้ามีแป้งมันจะแบบเป็นแข็งๆอ่ะ
แม่มันจะแข็งกว่านี้อันนี้มันเป็นเนื้อปลาเนาะ
มันจะแข็งๆอันนี้มันจะแบบกรอบๆเบาๆนุ่มๆอืม
กรุบๆแม่น ก็คือเนื้อปลาล่ะค่ะพี่น้อง
อืม
ปลาล้วนเนาะ
แมน
มันก็สิแตกต่างกับมันสิมีอันแป้งนำนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเนื้อเนื้อปลาล้วนๆมันก็จะกรอบต่างกัน
อืม อืม
แบบ
ได้กันเลย
อืมอืม
บกม่วงก็ต้มหอมพอดีเข้ากันเนาะ
แม่น ก็เริ่มก็รวมๆแล้วก็โอเคได้ค่ะ
อืม
มันก็ราคาบ่อนแพงแฮงเนาะ
พอกินได้เนาะอืม
ราคาหลักร้อย
ราคาหลักร้อย
แต่ว่าอุ้ยกองเพิ่นมันมันได้หลายเด้นี่อืม
จับต้องได้ ตามที่เบียร์เออแกะออกมาให้ดูเลยค่ะทุกคน แบบเรียวๆเนาะ
เยอะมาก
อืม อืม อืมกรอบ
แม่น
<laughs> มึงเนี่ย มาปอนน้อง
แม่น
ก็เลยชวนน้องมากินน้ำกัน <laughs> มายามใดกับขาดกันเนาะอันเนาะ
แม่นบ่บ่ได้เข้านำกันจักเทื่อพี่น้องจ๋า
อืม เดี๋ยวตอนแรกสิชวนมากินจุอยู่ถ้าเพิ่นบ่อันยังบ่เมื่อ
แม่นได้ก็ฟ้าว มันเมื่อดอกอยู่ดนอยู่
<laughs> จุเนาะโอ้ยแบบ
แม่น คือสิแซ่บนะคืออยากอยู่เดะแม่น
เจ้าเพียวของผมเนาะอันเนาะ
เบิ่งค่ะพี่น้อง เนื้อปลาดุกล้วนๆ
มาเด้อจ้ากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อืม
แซ่บเนาะ
อืม นึกว่าอันปีนี้คือบ่เอาทุเรียนมาขาย
ฝนมันตกพี่เบียร์
<laughs> แม่นบ่
แม่น ฝนมันตกดูหนูก็เลยบ่เสี่ยงเพราะว่า
อืม
หนึ่งมันจะเป็นแบบพวกพวกท็อปมันนะเอามามันสิบ่แซ่บ
อืม เพราะว่า
ขนาดปีกายน่ะมันมันยังมันยังโดนเลยพวกเป็นบางบางบางคนโดนท็อปแบบ
บ่
มันมันสุกบ่หวานน่ะนะ
อ๋อ
อันที่เขาด่ามากันหลาย
ปีก่อน บ่
แม่น
ปีก่อนนี่อันได้ไลฟ์สดขายอัน
เรื่อง
บักทุเรียนนำกันอยู่
ม่วนว่าซั่นค่ะอืม
ม่วนว่าซั่น ม่วนเด้เนาะเราบ่เคยไลฟ์สดขายทุเรียนจักเทื่อเนาะอู้ลูกค้าก็ซื้อนำดี
แม่น แต่ว่าแต่ว่าปีนี้เพิ่นก็ถามอยู่ก็เลยว่าว่ามันฝนตกมันตกเร่งแรง
ดี อืม
แบบอันเดือนอันบางหันช่วงเมื่อกี้นั่นพายุเข้าเต็มเต็มเดือนหนึ่ง
อืม
ว่างไปสามมื้อมันก็มาใหม่ก็สิไปมันก็มาใหม่โอ้ก็เลยว่า
อืม
ข้อยบ่เสี่ยงดอกก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เพราะว่าย้านมันได้เค็มเขาเจ้าหลายนะมันย้านมันเป็นอันท็อปลงจั่งซี้นะพี่เบียร์
อืม
พอท็อปลงหนึ่งมันก็จะบ่หวานเดะมันสุกมันก็จะจืดไปซื่อๆผู้ลางคนก็ถือแบบมันคล้ายๆว่าแบบ
อืม
คือจั่ง มันไม่แก่แต่ว่ามันแก่แต่มันโดนฝนอย่างงี้นะ
อ๋อมันมันดูดน้ำอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
แม่นแต่ถ้านอกจากสมมุติว่าฝนบาจักสามสี่มื้อเราตัดนั่นจะน้ำหวาน
อืม
อย่างน้อยมันห้าวัน
จั่งซี้แหล้วเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าของบ่ดีก็บ่อยากเอามาขายให้พี่ให้น้องกินเนาะค่ะพี่น้องคะ
บ่อยากมาขายมันเสียแม่นมัน
ก็เลยตัดสินใจแบบไม่ไม่ขายดีกว่าเนาะอืม
มันสิบ่แซ่บ แม่นบ่เอามาดีกว่าแม่นค่ะ
ไม่ขายดีกว่า อ้าว แซ่บ
แซ่บหลาย
<laughs> เดี๋ยวจะไปเล็บกันต่อแล้วเนาะเดี๋ยวจะกินเบิดเกลี้ยงไรเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าอู้เจ้าคือแบบ
อืมแต่บ่จ้องมาได้บ่ติ
เออ <laughs> ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเขยอุบลคนกาฬสินธุ์และหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะคะทุกคนคะมื้อนี้ก็
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องด้วยค่ะผู้ใดสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อค่ะเดี๋ยวสิถิ่มลิงก์ไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปสั่งที่เพจเพิ่นได้เลยนะคะอ่าเพจลองแลตะนะคะทุกคนค่ะอืม
แพ็กเกจเพิ่นก็สวยๆเนาะ
ลองแลตะ ใช่ค่ะสะอาด โอเคเลย ก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องค่ะมื้อนี้เบียร์กับน้องก้อนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ